ที่นี่ก็เป็นบ้านดินเนาะสวยครับกำแพงเมืองจีนครับ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำปายนะครับตำปูปลาร้าหมูแดดเดียวต้มแซ่บหมูยำหมูยอแหนม ครับหลังจากที่แวะชมทะเลหมอกหยุนไหลที่สวยสดงดงามวิวร้อยล้านเราก็มาแวะที่สันติชนขากลับเนาะยังอยู่กับน้องอิงคนงามโอ้เปลี่ยนชุดแล้ว <laughs> เป็นสาวสมัยใหม่ละ
เป็นกางเกงค่ะ
<laughs> เป็นกางเกงแล้วเนาะจะพาพี่ไปดูอะไรเอ่ย
ไปชมบ้านจีนสันติชลข้างในนี้
บ้านสันติชลข้างในไปเลยเจ้าป่ะ โอ้โห นี่ก็มีความสวยแล้วก็เป็นศูนย์วัฒนธรรมของชาวจีนยูนนานนะครับนี่ ครับ โอ้หินตรงนี้สวยน้องอิงถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
ก้อนหิน
ครับก้อนหินนี้สวยมากครับ โอ้โห จ้ะเลยครับ นี่ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อำเภอปายนะครับเนาะ มีหลายแห่งที่ให้น่าค้นหานะครับข้างหน้านี้ก็เป็นร้านขายของต่างๆมากมาย ครับ สังเกตว่าตอนนี้ผู้คนยังไม่ค่อยได้มาเที่ยวเท่าไหร่เพราะว่าเป็นช่วงแบบ ปลดล็อกใหม่ๆเนาะ
ค่ะมีชุดจีนให้เช่าด้วยนะคะ
ครับ ครับ อ๋อข้างหน้านี้ครับนี่มีของขายต่างๆแวะนิดนึงครับเดี๋ยวจะมาไม่ถึง อ๋อน้ำผึ้งแท้ น้ำมันงาต่างๆครับ มี สร้อยหยกแหวนหยกต่างๆครับ เครื่องปั้นดินเผาโอ้โห นี่ข้างในมีชุดชาวจีนยูนานให้เช่าด้วยครับ
สวย
สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ครับ <laughs> ครับ
ค่ะ
อ๋อมีกาแฟสดอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
เข้าไปถ่ายได้เลยค่ะ
ครับ
มีเครื่องประดับให้ทุกชุดนะจ๊ะ
นี่สนใจไหมจ๊ะ ครับ
มีไวน์ด้วยนะคะ
เนาะ ป่ะไปดูชิงช้ารีซอร์หน่อยหรือเปล่า
อ๋อมีไฟ
ชิงช้ารีซอร์ไหมรีซอร์รีซู
คนคนจีนไหมคะ
คนจีนเหรอ ที่นี่ก็เป็นบ้านดินเนาะสวยครับ
มีม้าให้ขี่ด้วยนะคะ
อ๋อ ชิงช้ายูนานอ๋อคล้ายๆชิงช้ามงเลย น้องอิงนั่งตรงนี้หน่อย นั่งได้ไหม ครับ นี่โอ้โห ครับได้แล้ว <laughs> สวย
น้
ไอ้ตรงนี้ น้องอิงมาบ่อยไหมครับเนี่ยโซนนี้
ตรงนี้มาสองครั้งค่ะ แต่ยุนไหลยังไม่เคยได้ไป
ยุนไหลคลิปที่แล้วไม่เคยไปเลยครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะใช่ค่ะ
กับพวกพี่เลยอ๋อแต่ตรงนี้มาสองครั้งแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าไปแล้วแบบไปไม่ถึงนึกว่าไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ค่ะ มันตอนนั้นน่าจะยังไม่มีค่ะตอนที่
อ๋อแต่ตอนนี้คือสวยมากเนาะกับถ้าใครที่พลาดก็สามารถย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้ครับ
ค่ะ
วิวร้อยล้านนะสวยมากครับ อ่ะไปถ่ายตรงสะพานนี่หน่อย ครับ
ความจริง
นี่ โอ้ฝนก็ตกเพิ่งอยู่นะครับนี่ก็มีปลาโอ้ ปลาว่ายมาหาละ ไม่มีอาหารให้ <laughs> อ่ะขอยืนตรงสะพานนิดนึงครับ โอ้โหสวยครับนี่ ครับสวย เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรรองท้องกินกันก่อนกลับเข้าที่พักนะครับเพราะว่าทริปของเรายังไม่หยุดยั้งนะครับ ต่อเนื่องกันเรื่อยๆเลยครับกับนางเอกสาวไตน้องอิงคนงามครับ ครับยังอยู่กับเรานะไปหาอะไรกินก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ ไป หาอะไรกินดีกว่าครับ โอ้ปลา ครับ นิ่งเลย <laughs> นิ่ง
ตรงนี้สวยมากเลย
ครับสวยเนาะอ๋อฝั่งนู้นสวยไปดูไหม กำแพงเมืองจีนหรือเปล่าน้องอิง นี่ จำลองกำแพงเมืองจีนครับสวยครับ อ่ะไปดูหน่อยป่ะ ไปครับ มาแล้วต้องเก็บรายละเอียดให้รับชมครับ นี่
ขึ้นไปบนกำแพงนี่ค่ะ
อ๋อ ขึ้นได้เหรอครับ
ค่ะ
น่าจะได้อ่ะอ๋อนี่ไงมีบันไดด้วยป่ะไปหน่อย ไปสักนิดนึงไหนก็มาละ โอ้โห ป่ะ นี่ไงมีบันไดด้วยนะตามน้องอิงไปเลยครับ
หลังฝน
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เนาะ ข้างบนเลยไหม
ข้างบนชั้นสอง
ข้างบนเลยดีกว่าป่ะเอาชั้นบนสุดเลยไหนๆก็มาละเอาให้สุดและอยู่ที่วิวสวยๆ ครับ
เหนื่อยเหมือนกันนะ
โอ้โห
โอ้
โอ้เป็นวิวหมู่บ้าน สาธุสาธุสาธุ นี่สวยครับ โอ้โหมีวิวศาลาข้างบนนี้เนาะ ครับลมพัดโกกเย็นสบาย ไม่ร้อนนะครับ
ฝนตกเป็นบางจุดบางจุด
เนาะนี่ กำแพงเมืองจีนครับ ยิงยินตรงนี้ค่ะ โอ้โหถึงแล้วกำแพงเมืองจีน สวยครับ ป่ะ หาอะไรกินกันดีกว่าเนาะ
ใช่ ต้องเดินให้ยาว
ครับ เมียวเมียว เมียว
อุ้มกลับเลย
เมียว ยิงชอบแมวครับ เมียว
อยู่
โอ้โหแล้วกระเทียมครับโอ้โหสูงมาก หน้าหอมกระเทียมครับ ลาบที่อร่อยที่สุดในโลกหรือเปล่าครับ
เราจะไปบางปลาแต่ลาบนี่จะเป็น
วังปลาตาลเจ็ดต้นครับ กับบรรยากาศฝนตกโปรยปลายครับ
ยังไงร้านที่เราเองบอกอ่ะนั่นสนามบินร้านหมูกระทะ
ครับ
โอ้บรรยากาศดีน้องเองนี่ปิด เนาะ ทำอะไรกันนี่ ปลูกอะไรกันน่ะ
นี่คือหวังค่ะ
ดูหน่อยนะ เออแม่นไปไทยบ้านนอก
ไป ต่อครับ
มีกระหนอลงนี่ป่ะ
บ้านแม่เย็นเนี่ยเลี้ยวขวานะครับ
จะ
ดูรถก่อน
ลุ้นก่อนว่าจะเปิดหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่ร้านลาบนะคะ มันหุ้นกันหรือเปล่าโอ้นากำลังปลูก
โอ้วิวสวยครับ ใกล้ปลูกข้าวละ
ปลูกเรียบร้อย
ปลูกแล้วเนาะ อ่ะ เดินทางต่อครับ
ดีงาม ปักหมุดมาเลยนะคะถึงแน่นอน บ้านหลังนี้งามหลายนี่
บ่อปลาตาลเจ็ดต้นนะครับปักหมุดมาได้เลยนะ
ค่ะ
พวกเราก็ปักหมุดกันมานะครับ
เข้ามาเลย
เส้นทางธรรมชาติครับ ไกลใช้ได้นะครับ
นี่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 ป้ายมาอีกหนึ่งกิโล มันบักไก่แต่มันเป็นสลักปักแอก เนาะ ซอยไงเขาค่อยๆขับ วิวก็จะงามชมธรรมชาติไปด้วย
ครับ
เออ
แม่น้ำปายครับ
พี่ว่ามันรวมตัวกันแล้วนะเดี๋ยวเนี่ย
เมื่อก่อนมีซุ้มมังคุดค่ะ
ลองดู
อ๋อเดี๋ยวลองไปดูกันเนาะ มีสองฝั่งแม่น้ำอ๋อ
ลองดูครับน่าจะมีอะไรให้น่าค้นหาแล้วก็ให้กินหรือเปล่า
ปิดอีหน่อย <laughs> จบข่าว
อันนี้บ้านวังปลานะครับ
เนี่ยไปซุ้มไปซุ้ม
อ๋อที่
มันรวมกันมั้งก่อน อ๋อบางไปอยู่ข้างล่างลาบอยู่ข้างบนนะคะมีป้ายเดียวกัน
ลง
บ้านวังปลานี่
เรา เปิดหรือเปล่าเนาะเปิด
ครับ อ๋อลาบไปที่นู่นลาบอยู่ข้างหน้านู่นครับ
เย่ โอเคไว้ไปชิมลาบทีหลังเนาะ
ครับ แต่ว่าวังปลาเรามาชิมตรงวังปลานี่ใช่ไหม
นี่โอ๊ตท่อ
โอ้โหสวยสวยสวย
ติดนี่เนาะ
ผมบอกแล้วว่ายิ่งค้นหายิ่งเจออะ
เปิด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 เพราะว่าเห็น
ขอไปถ่ายทำหน่อยนะ
เอาเลยค่ะมีมีนอนเปรย์ด้วยนะ
ครับ
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
โอ้โหสวยสวยอะ
แต่ว่าน้ำไม่ใสค่ะ
น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับ อ่าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้รับชมครับ ครับตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำปายนะครับค่อนข้างจะไหลแรงนะเพราะว่า ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับนะ ครับแต่น้ำก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ครับ โอ้โห ตรงนี้น่าจะเอ่อเคยให้นั่งได้นะครับเป็นซุ้มเป็นซุ้มนะครับ จะมีบ้านวังปลาแล้วก็มีลาบที่อร่อยที่สุดอยู่ข้างหน้านู่นนะครับนะแต่เราจะลองชิมที่อาหารที่บ้านวังปลาก่อนนะกับบรรยากาศดีครับ ฝนตกโปรยปลายนิดหน่อยครับ ครับอ่ะ นี่ มีซุ้มให้เล่นอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
สวยมากเลยเนาะ
ครับ
น่ากลัวนะ น้ำพัก
อ่าให้สาวๆมาสั่งอาหารกันก่อนนะครับกองทัพต้องเดินในท้องนะ
เมนูเยอะ
หลังจากที่เราเที่ยวกันมาหลายที่ก็ หิวข้าวกันแล้วนะ
หิวมาก
เมนูหลากหลายมากมีอะไรบ้างเอ่ยโอ้โหเยอะแยะเลย โซนเครื่องดื่มโซนอาหารบ้านวังปลานะครับ อาหารหลักสิบถึงหลักร้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหลักสิบนะครับนี่
ย้อนแสงหรือเปล่า ได้หนอ
ครับ
เอาเลยน้องอิงอยากเอาอย่างเอาเลย
สั่งเลยเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของอาหารนะครับ
ตำแตงพริกหนึ่งเม็ด
ครับ
แต่
กับบรรยากาศดีๆใน
ปากกาไหม
ยามใกล้แรงแล้วเนาะแม่น้ำปายนะครับโอ้สวยครับ
อาหารหลากหลาย
มันออกแล้วเจ้าขอบคุณค่ะ
น่ะอันนั้นยังมากินนี่
ครับ ร้านค่อนข้างจะติดกับธรรมชาติมากนะแล้วก็ข้างหน้านี่มี
มี ตำปูปลาร้าตำแตงข้าวปูทอดกรอบต้มแซ่บหมู
กอไผ่อยู่ข้างหน้าครับ
มีน้ำผลไม้ปั่นได้หรอ
โอ้ลมพัดโกรครับ
ว้าว
ลมพัดโกรโอ้ ธรรมชาติสุดๆอ่ะ
เข้าไปก็ได้
ให้สาวๆมาสั่งก่อนครับหิวแล้วครับนี่ อือหือรู้สึกว่า โลกทั้งโลกจะมีแต่เราสามคนนะ
แม่
<laughs> ครับ
อ่ะทำไว้
บรรยากาศดี
โอ้โหเบทิป
ครับฟินมากเลยตอนนี้
อยู่ยาวเลยเนาะจนเขาไล่ออกจากร้านเลยเนาะ
<laughs> ไม่เคยมาเลยนะต้องถามเขาปิดกี่โมง
ค่ะปิดกี่โมงคะนี่
อันนี้ปิดกี่โมงครับนะครับ
อ๋ออยู่จนลูกค้ากลับเลยค่ะ
โอ้โห
อ๋อครับดีดีครับดีรู้สึกว่าติดใจบรรยากาศเนาะ
โอ้ บรรยากาศดีมาก
ค่ะ
ครับบรรยากาศดีมากเลย
เลยค่ะ คุ้มค่ากับการเข้ามาเนาะ
ครับตอนแรกนึกว่า ตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> ปักหมุดถึงอยู่ครับ
ฝากอิงเอาไปให้เขาก่อนเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม
ครับ
ค่ะ อิงมาหลายรอบแล้วเนาะ
มาหลายรอบค่ะแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะตอนนี้
จ้ะ
มีคนทักว่าผอม
นี
ผอมผอมไม่ดูผอม่ลงนะ
ลงเยอะ
โทรมาได้เลยนะคะปักหมุดก็บัลลงแน่นอนเมนูของเขาค่ะพี่เวีย
ครับ ครับ
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่
เมนูหลักสิบ
อาหาร
ครับ
บรรยากาศดีมาก
ครับก็เป็นทริป พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อำเภอปายเนาะโซนที่เราไม่เคยไปก็จะถ่ายทอดให้เพื่อนรับชมนะ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารนะครับเผื่อจะมาตามรอยเราได้นะครับ
ที่นี่มีที่พักด้วยนะคะ
ครับ
โทรมาได้ คืนละสามร้อยบาทต่อหลัง
ครัวคุณเอี้ยงสั่งแดงมะนาวโซดา กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ชิมให้เพื่อนๆได้รับชมครับอ่ะเอาเลย
เราจะบอกกวนเตอร์เลยขอถ่ายรูปแป๊บนึง
เอาเลยครับอ่ะผู้หญิงสาวๆก็จะถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนชิมครับอ๋อแต่ว่าส้มตำมาก่อนชิมส้มตำก่อนครับนี่ โอ้โห ตำอะไรครับเนี่ย
ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าชิมครับ
น้องอิงสั่งแน่นอนเลยอะ
ครับ
พี่ยังสั่งตำแตง พริกเม็ดเดียว
อืม เป็นไงบ้างเอ่ย
อืม
เป็นน้อยนะ
อร่อยใช่ไหม
ลำ
แซ่บอีหลีเดอร์ครับ
อืมนัวมาก
น้องอิงบอกว่าขอข้าวเหนียวหน่อย
ขอข้าวเหนียวไอปี้สักหน่อย
ลูกข้าวนึ่ง <laughs> สาวไตลูกข้าวนึ่ง อือหือเป็นของเจ้า
น้อยหนึ่งไหม
อร่อยค่ะนัว
ล้ำล้ำ
วาลีอ้อเนาะนัวเนาะครับ
นัว หวานลีจะออ่ะ
ครับ
หวานจะอ
หวานจะออหวานลีอออือหือ
เอาบรรยากาศดีๆ
ครับ
คนไม่มีแบบนี้เลิศ
ครับ beerทริปก็จะจิบน้ำชามีฟองไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ น้ำมะตูมน้ำเก๊กฮวยผสมกันครับ
อืมข้าวตำลำอ่ะ ประเภทต้องอีสานประเภทนะ
ค่ะ เป็ดนี่เดี๋ยวจด
อ่ะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันเรื่อยๆนะครับร้านนี้จะมาซ้ำแน่นอนเพราะว่าเราชอบมากครับ
เสียดายเราสั่งปลามันมันมีปลา
ปลาหมดเนาะ
จ้ะ
ครับ มาแล้วหมูแดดเดียวหรือเปล่า
แมน
แล้วก็ตำแตงครัวคนเอี้ยงสั่งใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนส้มตำเมื่อกี้เราชิมไปแล้วอ่ะชิมเลยสาวๆรอบนี้ให้สาวๆชิมให้เพื่อนรับชมครับ โหดูดู
แห้ง
กินยั่วๆครับ
อิ่มตานเขาละ
ครับ
กายไฟก็เหนื่อยอีกเนอะ
ครับคุณเอี้ยงชิมเลย
อืม
บอกรสชาติด้วยครับ
นัวไหมหวานหลีหวานหลีอ้อ
เคี้ยวก่อน หวานลีออเลยนะ หวานจะออหวานลีออครับ
อืม
อวีระ <laughs> หลายภาษา
หอม เดี๋ยว
ครับ
อร่อยมาก
อืม
มีงาหอมๆด้วยนะ
อืม
ครับอ่ะน้องอิงชิมน้องอิงชิม น้องอิงบอกว่าหิวข้าวหนูขอข้าวนึ่งเลย <laughs> ข้าวเหนียว ครับ อืม
อร่อยค่ะ
ครับ นี่ทำไม่ได้น้องอิงพามานี่ไม่รู้เนี่ยครับ
รู้จัก
ร้านแบบบ้านๆสไตล์แบบ นั่งใกล้ชิดกับธรรมชาติแม่น้ำแบบนี้นะครับสายน้ำปายเลย อ่ะอาหารเรายังไม่ครบนะกินกันเรื่อยอ่ะแดงโซดากิน
ต้องคนก่อน
ครับ
หมด
อืม ก็ทริปของเราตอนนี้ก็จะเป็นแนวท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะหลังจากที่เราไปบุก
กำลังเริ่มนะ
adventure ตะลุยป่าเขาดอยมาพอสมควรแนววิถีก็เยอะแยะมากมายตอนนี้เราขออนุญาตมาพาเพื่อนมาเที่ยวกินอะไรบ้างนะครับว่าอำเภอปายมีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ร้านอาหาร ที่อร่อยๆเนาะกับ
วิวงาม
วิวสวยๆครับ ก็รอเมนูต่อไปนะครับ ต้มแซ่บหมู
โอเค
ชิมเลยฮะ
หอม
มีช้อนกลางด้วยนะครับ
นี่ค่ะ
อ่ะสาวๆ
ดูดูดูเอียง
กินยั่วๆครับกินยั่วๆ
กระดูกอ่อน
อืม
ครับ
อือหือจริงชิมเลย
ครับ อ่ะ ไปเอี้ยงกับ น้องอิงชิมนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ย
อืม แซ่บจริงๆ
จัดจ้านแซ่บลิ้น
<coughs> จัดจ้าน
ครับอือ
อืม
อ่ะดูอิงชิมครับ
อร่อย
กระดูกกระดูกอ่อน
เปิ้ลหาเรากินแบบเพชรที่เบียร์ก็เลยใส่พริกมานิดหน่อยแต่แซ่บอ
อร่อยค่ะ
ครับ
ยู่เนาะ
พอได้กินพริกนะได้รสชาติของพริกด้วย
อร่อยไม่ได้ชิมไหม
อ่ะได้ได้ได้อ่ะ
เข้ากล้องบ้าง
อ่ะเดี๋ยวชิมให้เพื่อนรับชมครับ
กรุบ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 อ่อนก็กระดูก
อืม ชิมกระดูกอ่อน นะครับ
ระวังเขี้ยวหักนะจ๊ะ <laughs>
อืม
เออ
เยอะกว่า
ครบรสเนาะต้มแซ่บของเรา ครบไปยังจ้านี่
อืม
เอ็นไก่ทอดอีกละ
กระดูกอ่อนกรุบกรับกรุบกรับ น้ำของน้ำซุปของเอ่อต้มแซ่บเนี่ย นัวลิ้นครับ ครบรส อืมอร่อยอะนัว
ล้ำอร่อยทุกอย่างเลยค่ะนี่
อืม
โดยเฉพาะหมูแดดเดียวเนาะ
ครับ
กระเทียมเขาแบบกระเทียมบ้านๆตำ ทอดกรอบเองเลยนะคะ น้องหมามัน
เสียงกรอบเสียง อือหือ ครับ
มาแล้ว
ข้าวเหนียวค้างเอ็นไก่ทอดจะได้ไม่ได้กินปลานะคะ
ครับ
ค่ะ
ปลาหมดใช่ไหมครับ
ไว้มา ไว้มาใหม่
โอ้มาไม่ทันครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ <laughs> ฟิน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 กินเรื่อยๆครับ
เจ้า
อ่ายังไม่หยุดยั้งนะครับยำหมูยอแหนมชิมเลยจ้ะน้องอิงคนงาม คนน้องอิงทำไมนั่งอย่างนี้ล่ะอิ่มแล้วเหรอ อ่าคุณอิงอิ่มแล้วให้น้องอิงชิมก่อนครับ อือหือ
อร่อยค่ะ
อร่อยเลยนะครับ ยังไม่หมดนะยังมีอีก
แซ่บมากค่ะ
ครับ ต่อเนื่องเรื่อยๆครับอาเบทิปขอบ้างครับนี่ หวานหวาน
ปลาเลค่ะ
อืม
เมนูท้ายท้ายสุดครัวยังสั่งก๋วยเตี๋ยว
น่ะกินแต่กินว่าวันนี้
กระดูกอ่อนครับ
แต่น้ำซุปนี่เลิศมากพี่เบียร์ไม่ต้องปรุงดูสีน้ำซุป
ครับ นะ ครับดูดูดู ชิมครับ เป็นไงบ้าง
กลมกล่อมหวานน้ำต้มกระดูก
ฟินเลยใช่ไหม ครับ
อืม มาเจอจิ้มแล้วน้ำซุปมันอ่ะ
ครับ
หม้อขนาด ที่ต้องจิ้มน้ำซุปก่อนน้ำจิ้มอ่ะจิ้มน้ำซุป
อ่ะ บิทิปบิทิปจะชิมนะ
<laughs> ชิมน้ำซุปอ่ะกูผิด ขอใส่เอาไปชิม น้ำซุปเลิศมาก ไม่ได้โมโห
อื ม ฟิน
ฟินเนอะ <laughs> ลูกคอเหรอ
อืม อร่อยครับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยไม่น่าเชื่อครับ
แมน ลำกูอยากเลยเด้อใครมาก็แวะมานะคะ
นะ ครับ
ที่นี่ไป ใส่ปรุงสัก
ปรุงรสก่อน
นิดนึง พอ
<laughs> น้องอิงก็
อิงก๋วยเตี๋ยวเลิศเนอะเนาะ
น้องอิงเป็นไงบ้างจ๊ะ
สบายค่ะอิ่มแล้วก็
อิ่มแล้วนอนพักผ่อนเนาะ
หลับรอเลยนะ
ครับโอ้โหบรรยากาศฟินเหลือเกิน นอนตรงเปลครับ โลกนี้มีเราสามคน <laughs> ครับ
ช่วงนี้เที่ยวสบายเลยเนาะเบียร์ทิพย์เนาะ
ครับเรามาช่วงหน้าตอนที่เขา
กำลังจะเปิดโควิด
ใช่
พอดีแต่ท่องเที่ยวยังนักท่องเที่ยวยังไม่ได้เข้ามาเนาะ
ใช่ใช่
โล่งทุกที่เลยค่ะคือเป็นส่วนตัวมากดูในคลิปได้
ครับเราก็ ไปเดินไปเที่ยวไปกินตามสถานที่ต่างๆนะครับนะ อ่ะเติมพลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันก่อนเนาะเพื่อที่ไปลุยกันต่อพรุ่งนี้นะครับ ครับ อือหืออวีระเลย วาลีอ้อครับ
อืม ลำขนาดเจ้า
ครับ
เนาะ
เมนูปิดท้ายในวันนี้ท้ายสุดจริงๆครับนั่นคือเอ็นไก่ทอดครับ ซึ่ง beerทริปจะรับอาสาในการชิมแล้วกันนะ อื้อหือร้อนๆเลยครับ
ตอนนี้พุงจะแตกแล้ว
ใช่ชิมน้ำจิ้มไก่ครับกินครับเพราะว่าเรา พักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะ ก็เป็นการ หาสถานที่ท่องเที่ยวในยามใกล้ปลดล็อกแล้วนะครับ อือหือ กรุบกรอบ
ห่อน
<laughs> ร้อนเลย
สาวอิงหลับรอแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว
ครับ
อิ่มมาก
อืมมีคำมีคำ
ชอบกระเทียมเจียวเป็นขนาดเลยค่ะกระเทียมบ้านๆอ่ะกระเทียมบ้านกลีบเล็กกลีบเล็กๆแล้วก็ทอดเองอ่ะ
ครับ
อืม
อือหื
ล้ำขนาด
อ อ่ะครัวเอี้ยงเลขสวยครับ
ฮ่า
โอ้โหหัวเราะเลยฮ่าฮ่าฮ่านะเต็มโต๊ะเลยนะหลายอย่าง
ฮ่า โอ้ เต็มโต๊ะ รวมน้ำชาอีก
<laughs> ครับอ่ะบรรยากาศดีมากครับ
ห้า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 เลขงามขนาด
<laughs> ครับก่อนเดินทางกลับก็บรรยากาศ ฝนตกโปรยปลายนะครับกับแม่น้ำปาย แล้วก็อาหารสุดแสนอร่อยที่เรากินในวันนี้นะครับโอ้โห ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ฤดูฝน อ่ะ มาติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบายมายิ้มได้บ๊ายบายไปละ บ๊ายบาย ครับขากลับก็เก็บบรรยากาศรายทางให้ได้รับชมครับโอ้โหสวยงามมากครับ ท้องทุ่งนาที่เริ่ม ใกล้จะปลูกข้าวแล้วนะครับ โอ้โหบรรยากาศยามแลงครับสวย จับใจครับ ครับ